iPhone ที่ใหม่ที่สุดในราคาที่ดีที่สุดในรอบปีครับ นี่เป็นคำโปรโมทของรุ่นนี้เลยนะ
อ่าใช่แล้วกับ iPhone 16e
สิบหก อี เนี่ย สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ในราคานี้เอาจริงๆ iPhone ก็มีตัวนี้ แต่ว่าถ้าหันไปทางอื่น มีอยู่อีกหลายตัว
หันมาทางนี้เหรอ
<laughs> หันมาทางนี้เป็นของ Samsung
Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE
อ่า FE เอ้ย ก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะ
ใช่
อันนี้เขาเปิดตัวมานานแล้ว
ก็ครึ่งปีแหละ
ครึ่งปีแล้ว โอ้ยงั้นสู้ไม่ได้หรอก
ใช่ไหม อาจจะไม่ถึงขั้นเก่าแบบนั้น แต่ว่าก็มีหลายคนที่
อ่า
request กันมาว่าต้องเทียบแล้วนะครับ ระหว่าง Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE
เอสยี่สิบสี่ เอฟ อี กับ iPhone 16e ครับผม
เพราะมัน อี อี เหมือนกัน
อ่า E เหมือนกัน
อืม
อันนั้น F มี F ก่อน
เอามี F ก่อน
อันนี้ E เลย
E เลย
E อะไรไม่รู้เหมือนกันครับ สำหรับ iPhone 16e จุดเด่นเลยก็คือเป็นเครื่องที่ไซส์เล็ก
อืม
ไซส์เล็ก หกจุดหนึ่ง นิ้วครับ ตอนนี้เอาจริงๆเล็กกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะติดแบบว่าเป็นรุ่น ห้า นิ้ว หรือว่าเป็น สี่ นิ้วลงไปพวกนี้ไหม แต่ว่าถ้าต้องการรุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังจอเล็กอยู่อ่ะ นี่เป็น choice สุดท้ายแล้วครับ หกจุดหนึ่ง นิ้วของ iPhone ก็จะได้รุ่นนี้ไป มากับหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ซึ่ง <laughs> ก็เป็น
คุณ คุณต้องให้ความมั่นใจกับการที่คุณไปลองเล่นมาแล้วคุณชื่นชอบเป็นจุดเด่น
โอ้ มันดีไหม มันก็เป็นจอที่เอาจริงเป็น panel ที่ค่อนข้างเก่าแล้ว เพราะว่าถ้าไปดูสเปคอ่ะ มันคือ iPhone สิบสาม นะครับ ความสว่างเวลาเอาออกไปข้างนอก บางทีจะเห็นว่า เฮ้ย มันไม่ค่อยสว่างเท่ามือถือรุ่นที่เราจับกันได้ในปีนี้ แต่ว่าถ้าสำหรับการใช้งานทั่วไปอยู่ในที่ร่มอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
คือจอเนี้ยก็โอเคแล้ว สบายๆ ไม่รู้สึกติดขัดนะครับเป็นหกสิบ
อ่าถูกต้อง
เฮิร์ตซ์ที่ลื่นมากๆ เสถียรมากๆ ครับ
ผมอยากจะให้นับนะครับว่าในคลิปนี้จะมีคำว่าเสถียรกี่รอบ
<laughs> ครับผม
อยากจะลองให้นับดู
มาฮะ ตัวนี้ก็เลยกำลังพอดีนะครับ กับไซส์หน้าจอ เต็มที่อ่ะ ข้อดีอ่ะ หมดแล้ว
ไม่ใช่
<laughs>
รองรับ เอ ไอมันมีชิปเซต
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
เอ สิบแปด
อ๋อ
เออ
อ่ะ ถ้าเรื่องหน้าจอหมดแล้ว แต่ว่า
อ๋อหน้าจอประมาณนี้
เรื่องข้อดีอีกอย่างก็คือชิปที่เป็นตัวล่าสุดนะครับเป็นตระกูลเดียวกัน
อืม
เพราะว่า สิบหก ทั้งซีรีส์เนี่ยเขาเขาก็ใช้เป็นตัว Apple Bionic เอ สิบแปด นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะได้เป็น เอ สิบแปด ที่เขาเอา จี พี ยู ออกไปตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าหลังจากประสบการณ์การเล่นเกม เฮ้ย มันไม่ได้รู้สึกว่ามันหายไปเยอะ หรือว่าไม่สามารถเล่นเกมรุ่นใหม่ในปัจจุบันได้
อืม
เพราะว่าทุกอันก็รันได้
สบายสบายลื่นๆ
เร็วแรงสบายๆครับ
ลื่นๆที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์
ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ใช่ เฮ้ย เล่นเกม ไม่ใช่ทุกเกมจะเหนือกว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์เข้าใจไหม
โอเค โอเค
<laughs> ไม่ใช่ทุกเกมจะไปได้สูงไง เขาก็คิดมาแล้วประมาณนี้พอ
อืมอืม อืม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 
เออนะครับ หน้าจอมีข้อดีแค่นั้น ชิปแค่นั้น แล้วก็
คุณจะพูดแค่นั้นไม่ได้
อ๋อโทษโทษผม
มันมัน ถมถุยเกินไป
ผมอยู่ฝั่ง iPhone
เออ
อยู่ฝั่ง iPhone เห็นมาก มีตัวสแกนหน้าไง อันนี้หลายๆคนก็ชอบ
อ่า Face ไอ ดี
Face ไอ ดี นะครับ มากับตัวสแกนหน้า สามมิติ ที่พอเจอหน้าปุ๊บก็ปลดล็อกเลยแบบนี้ก็ง่ายดี
อ่า
อันนี้ก็เป็นข้อดีที่แบบเอาจริงก็เป็นพื้นฐานของ iPhone อยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่ว่ารอบนี้หลายคนก็อย่าคิดมากเนาะไม่ได้เป็น Dynamic Island นะครับ
อืมคุณนี่จะมาตบตลอดผมให้ผมตบบ้างคุณนะตบเองตบเองคนเดียว
<laughs> อ๋อ อ๋อโทษโทษโทษ
คุณมาเชียร์ iPhone หรือเปล่าเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่ผมใช้มาผมชอบมากผมชอบมากนะฮะ <laughs> โทษผมทำใจยากมากเลยนะการการมาเชียร์
เอาเลย
<laughs> มันยากมันยากอ่ะแล้วก็นี่ไงปุ่มนี้ปุ่มอะไรครับพี่พัด
อืม ปุ่ม action ไง
อ๋อ action นะครับก็มาตั้งค่าได้เผื่อว่าอยากให้
เออ
เปิดไฟฉาย <laughs> หรือว่าอะไร เอาเอาจริงๆก็ดีที่มีปุ่มหนึ่งที่ Apple คิดไว้ว่าคุณใช้ทำอะไรก็ได้นะ
อืม
เออคุณจะให้เปิดแอป เปิดกล้องเร็วๆ แล้วแต่นะครับ ก็มากดตรงนี้ก็ง่ายดีนะฮะ แล้วก็แน่นอนฮะเทคโนโลยีใหม่อีกอย่างนะครับ ก็คือตัว Type C
อ่า
เฮ้ย
เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบขยับมาจากรุ่นก่อนๆเลยใครที่เกิดใช้ Lightning อยู่
ใช่ครับ Lightning อยู่โบราณแล้วนะฮะได้เวลาเปลี่ยน
อืมก็
Nice.
เนี่ยเอาจริงๆนี่คือข้อดีทั้งหมดเลย นี่คือข้อดี
มีแบตมีแบต
แบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้เห็นว่าเอ้ยเป็นรุ่นจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว อาจจะแบตไหลไปไวหรือเปล่า แต่ไม่นะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปเนาะวันหนึ่งเปิดกล้องเล่นกล้องแอปโซเชียลต่างๆอะไรพวกนี้อยู่ได้ครบวันนะครับ
อืม
ตอนประมาณตอนเย็นแล้วเนี่ยแบตยังเหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่
อ่ะผมชอบสิ่งเหล่านี้แหละฮะที่อยู่ใน iPhone 16e ครับ แล้วถ้าเรามองไปตัวอื่นในตลาดตอนนี้ <laughs> มีตัวไหนแนะนำครับพี่พัฒน์
โอ้โห รุ่นนี้มาต้องเทียบกับทางฝั่ง Samsung และ
อืม
อย่างตัว Galaxy S ยี่สิบสี่ FE นี่แหละ เพราะว่าอยู่ในช่วง
ครับ
range ราคาเดียวกัน
อ่าถูกต้อง
ใช่ไหมประมาณ สองหมื่น บาท
สองหมื่น บาท คือตัวนี้ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย
ตัวนี้เอาจริงล่าสุดคือเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แล้ว
หมื่นเก้าแล้วเหรอ
ต่ำกว่า สองหมื่น แล้ว
อ๋อ ไม่ใช่เลขสองแล้วด้วย <laughs> โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าที่ราคาเนี้ยก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเท่ากันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์
โอเคโอเคอ่ะ อ่า ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าประมาณ สองหมื่น มันจะได้เป็นสองหกตัวเนี้ย
อืม
อืม
อืม ก็คือได้ความจุเยอะกว่าแล้ว อย่างแรก ในในราคา
ใช่ ราคาเท่ากัน
เท่ากัน
นะครับแล้วถ้าเกิดเทียบในเรื่องของ position
ครับ
ในตลาดถูกไหมหลายคนมองว่า
อืม
เอฟ อี เนี่ยก็จะเป็นตัวเล็กสุดของตระกูลซีรีส์ flagship ของ Samsung
ใช่ เพราะยังถือเป็นตระกูล S อยู่
อ่าเป็น S อยู่นะครับและพอดี
ครับ
16e มาปุ๊บมันก็เลยเหมือนกับเฮ้ย match กันพอดีเป๊ะ
ใช่ ก็ต้องสู้กัน
พอเป็นตัวเล็กสุดของตระกูล สิบหก ซีรีส์
ถูกต้อง
ถูกไหมก็เลยอ่ะปะกันพอดีนะครับก็ถ้าพูดเรื่องของตัวหน้าจอ
ครับ
นะครับระหว่าง หกจุดหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ครับ
เท่าไหร่ฮะ
หกจุดเจ็ด
หกจุดเจ็ด อันนั้นก็จอใหญ่ก็
ใช่ ก็จะเต็มตากว่าอ่าแล้วก็ panel ก็เป็น Dynamic AMOLED นะครับคือเอาจริงเรื่องของเทคโนโลยีของตัวหน้าจอผมว่าใกล้เคียงกันแหละ
ครับ อืม ใช่ ใกล้เคียงกัน
เพียงแต่มันต่างกันเล็กน้อยแค่นั้นเองคือเรื่องของตัว refresh rate
อ่า
นะครับ
<laughs> ทำไมเหรอฮะ มัน มันต่างกันเล็กน้อย
อ่ะ คุณลองปัดปัดเหมือนผมนี่ปัด
อันนี้หก หกสิบเอ็ดไหม หรือยังไง
ไม่ใช่หกสิบเอ็ด ร้อย
ต่างกันเล็กน้อยอ่ะก็อันนี้หกสิบอันนี้หกสิบเอ็ดหรือเปล่า
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเลยเหรอ
เออ
สองเท่าเลยเหรอฮะ
เออ
อุ้ยตาย
นิดนึงนิดนึงนะครับร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์
เออแต่ถ้าตา
คือถ้าไม่ได้เทียบกันอ่ะผมว่าก็คงไม่รู้สึกแตกต่างหรอก
เออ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 
เออเพราะว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์ของ iPhone ก็ดูลื่นๆประมาณหนึ่งแล้วก็ตอนใช้งานเนี่ยตัว panel จอครับจะอยู่ในบ้าน
อืม
ออกไปทำกิจกรรมข้างนอก
ครับ
ก็สบายๆครับเพราะว่าตัวนี้ความสว่างของตัวหน้าจอนะครับ หนึ่งพันสองร้อย nit
อ่าพันสอง
อ่าแล้วถ้าเกิดออกไปกลางแจ้งไปเจอแดดเนี่ยมันจะมี peak brightness ดันไปได้อีกประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย
ดันขึ้นไป พันเก้า
เออ
พันเก้าเลยเหรอตัวนี้พีคสุดนี่คือพันสองนะของเขา
ใช่ อ้าวแปดร้อย
ตอนนี้ลงมาก็แปดร้อยอยู่ในห้อง
อ๋อแปดร้อย
ก็คือลงมาอีกแบบ step ใหญ่ๆ
อื
step ใหญ่ๆนะครับ
ม อ่านี่แสงในสตูประมาณนี้อ่ะนี่แสงในสตูประมาณนี้
นะครับ
นะครับคร่าวๆ
เออใช่ถ้าอยู่ข้างในอ่ะมันจะไม่รู้สึกว่าต่างมากแต่ถ้าเมื่อไรที่ต้องเอาออกไปข้างนอกอ่ะจะเห็นแล้วว่าเออ
อืม
iPhone มันมันดันได้ไม่สุดเท่า
อ่า
นะครับแต่ผมไม่ได้เป็นคนต้องออกไปข้างนอกบ่อยครับก็เลยไม่มีปัญหา
อ่าเห็นไหมล่ะเออมันก็มีข้อดีนะครับ
ไอโฟนร้อนแล้วมัน drop
<laughs>
ทำไมตากล้องมาอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยวคุณ
มาดิสแล้วอ่ะ
อืมอืม
ก็อย่าไปดูอย่างนั้นอย่างเดียวเมื่อกี้ตากล้องบอกว่าเอาออกไปข้างนอกถ้าร้อนมากแล้วจอ
เออ
drop ไว
จอมันจะ drop ไว
drop ไวเอาจริงไหมก็ก็จริง
ไม่คือไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ได้นะครับถ้าเกิดเราอ่ะเทียบตอนเล่นเกมกัน
อ่า
ถ้าพูดถึงเรื่อง performance chipset ความเร็วแรงเนี่ยด้วยความที่ตัว เอ สิบสี่ FE
อืม
อันนี้ก็ออกออกตัวเลย
ว่า
เราอาจจะไม่แรงเท่า เอ สิบแปด Bionic ของคุณ
ว้ายแรงไม่เท่า
เออแรงไม่เท่าจริงๆนะครับเพราะมันยังเป็นชิปในตระกูลอ่ะ
ว้าย
Exynos แล้วก็เป็นตัวรองลงมานะครับคือไม่ได้เป็น
ครับ
Snap แปด Elite ที่ลดคอมันก็จะมีเรื่องของความเร็วแรงที่อาจจะยังสู้ เอ สิบแปด Bionic ไม่ได้นะครับ
โอ้
ก็เดี๋ยวมาลองเล่นเกมสักสิบนาทีแล้วกัน
ได้ครับผม
เออลองดูว่าเป็นยังไงนะครับผมนี่ระหว่างสองเครื่อง
ครับ
นะครับ เปิด frame rate สูงไว้ก่อน นะผมก็ต่อให้ด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เลยจัดเต็มๆจอ
โอ้เต็มที่เลยเหรอ
refresh rate สูงกว่าเออนะครับนี่
โอ้ของผมได้เท่านี้แหละเต็มที่นะฮะ ถามว่าเล่น
เฮ้ยนี่นี่คุณมีโหมดพิเศษด้วยประหยัดพลังงาน
หมดเลย <laughs> เปล่าฮะเดี๋ยว
ลดลดความสว่างจอลงมานิดนึงใช่ไหม
เขาเขาคิดมาแล้วว่าถ้าเล่นไปนานๆแล้วร้อนมันจะไม่ดี
อ่า
เขาก็เลยลดลดแสงนิดนึงจะได้ไม่ร้อนมาก
ไม่เขากลัวทำร้ายสายตา
อ่า
อ๋อ
เล่นจอจ้องจอนานๆ
รักษาสายตาด้วย
อ๋อ
เขากลัวจอ
นะฮะ
burn ด้วย
ดีดีไม่เปิดสีเหลือง
เฮ้ยมีคนช่วย iPhone เยอะมากเลยในตัวไม่มีใครช่วยผมเลยอ่ะแต่ฝั่งนี้เขาเลือกใช้เป็นวิธีการใส่
เออ เออมีคนช่วยอยู่
chamber ใหญ่ๆเข้าไปนะ
ก็คือระบายความร้อนข้างใน
ทำให้ชิปไม่ร้อนมาก
อ๋อ
มันจะได้เล่นแล้วก็ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวๆ
นานๆก็คือหน้าจอนี้ไม่คิดจะ
อ่า
drop บ้างเลยถูกต้อง
อาจเป็นวิธีคิดคนละแบบระหว่างฝั่งของเกาหลีของซัมซุง
อ่าใช่
กับฝั่งอเมริกาของ Apple นะครับ
คิดแต่ว่าอ่ะถ้าเรื่องความลื่นของเกมอะไรพวกนี้เร็วแรงทั้งคู่
อืมอืมใช่
นะครับของตัว iPhone เนี่ยเปิดเข้ามาแล้วก็ลื่นยาวๆนะครับของ Samsung ก็เล่นได้ยาวๆเหมือนกัน เพราะว่าพอแล้วเรื่อง
ใช่
performance เล่นเกมอ่ะ ถ้าต้องการมาเล่นจริงๆนะครับ สองรุ่นนี้คิดว่าเกือบเทียบเท่ากันแล้ว
ใช่นะครับมันจะมีแค่เรื่องของนี่แหละสุดท้ายก็คืออาจจะเป็นพวกกราฟิกหนักๆโหดคือถ้าผมจะบอกว่าตัวชิป เอ สิบแปด มันรับก็จริงนะแต่ว่า
อืม
จะไปเลือกเปิดกราฟิกสูงตลอดก็ไม่รอดอยู่ดีเพราะว่าพอมันจอดำก็จะเล่นยากอ่ะ
ก็ก็ ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วมันก็จะมีเรื่องของการปรับกราฟิกที่ลงมาระดับใกล้เคียงกันเพื่อจะเล่นได้ยาวนานมากขึ้นไหมอะไรอย่างนี้
อ่า ครับ
นอกจากหน้าจอชิปเซ็ตนะครับผมว่าอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้ทุกคนขาดกันไม่ได้เพราะว่าตอนนี้นะครับหลายคนก็ต้องใช้งานแอปพวกนี้อยู่
ครับ พวกแอปโซเชียล
อ่าถูกก็ถูกก็ถูก
แอปโซเชียลใช่ไหม เอ้ย รุ่นนี้ ไอ จี คมชัดเลยครับผม iPhone เขาเก่งเรื่องนี้อยู่แล้ว
เดี๋ยวผมหมายถึงว่าเฮ้ยมีโหลดแอปมาใช้งานก็ต้องใช้งานร่วมกับกล้องถ่ายภาพ ผมเปิดกล้องแล้วคุณขายกล้องหน่อยนิดนึง
ได้ครับ นี่เป็นกล้อง สี่สิบแปด ล้านตัวใหม่นะครับ ที่คมชัดสุดๆครับทุกคน
ทู in วัน ด้วย
มัน ทู in วัน ด้วยนะครับ
เออเหมือนรีจอย
เหมือนเหมือนจอยอันนั้นไม่เกี่ยวชมพู หลายสูตรเหรอ ไม่ใช่ฮะ อันนี้เขาเป็น ทู in วัน แบบว่าเป็นซูมได้กล้องตัวเดียวแต่ว่าถ่ายซูมสองเท่าได้ไม่ไม่เสียความคมชัด
อ๋อ
อ่า ถ้าถ่ายภาพเพราะว่ากล้องเขาเป็น สี่สิบแปด ล้าน ถ้าจะซูมเข้าไปมันก็ยังมีพิกเซลเหลือเยอะมากพอทำให้ภาพคมชัดไงครับ
อืม อ่า
ตัวนี้รูปภาพโทนทุกอย่างก็ออกมาเป็นแบบที่หลายๆคนคุ้นชินกัน iPhone ครับ
อ่าเป็นโทนสาย Apple
สาย Apple ก็คือ
อุ่นๆหน่อย
อุ่นๆอบอุ่นมากนะฮะสีเหลืองเหลืองไปหมดถ่ายไม่ว่าจะแดดเป็นยังไงครับ
อบอุ่นอบอุ่น เออ
มันออกมาเหลืองหมดเลย มันเป็นโทนที่หลายคนชอบ เพราะว่าอบอุ่น
อืม อ่าถูกนะครับส่วนฝั่ง
นะ
Samsung S ยี่สิบสี่ FE นะครับก็มีสามกล้อง
กล้อง เอ ไอ กล้องเดฟ
ไม่ได้เป็นไม่ได้มี depth depth macro ไม่ใช่คือจะเป็นกล้อง
<laughs> เอาละฮะ
Ultra Wide ศูนย์จุดหก ใช่ไหมมีหนึ่งเท่าของตัวเลนส์หลัก
อ่า
แล้วก็มี telephoto ก็คือเป็น optical สามเท่า
อ๋อโอ้ยมีกล้องซูมโดยเฉพาะ
นะ ใช่แล้วก็ไล่ step zoom ไปได้อีกเนี่ยสิบเท่ายี่สิบเท่าสามสิบเท่า
ไปได้ไกลสุด
นี่
ถ้าเป็นภาพเนี่ย
สามสิบสามสิบ
สามสิบ ของผมได้ไกลสุด สิบ
เฮ้ยไปอีกนิดนึงดิ
ไม่ ตันแล้วเนี่ย <laughs> ตันแล้วผมตันที่สิบนะครับ
อ่าโอเคตอนนี้สิบก็เดี๋ยวเรามาดูอ่ะภาพนิ่งแล้วกัน
ภาพนิ่ง ภาพนิ่ง
จะได้เห็นว่าเอ้ยตัวอย่างภาพที่เราถ่ายมาระยะซูมระยะกล้องแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง แล้วก็
ครับ
เห็นเขาเชียร์เรื่องโทนสีอุ่นไปแล้ว
โทนสีอุ่น
ของเราก็จะเป็นโทนสีแบบออกแนวแบบขาวอมชมพู
<laughs> อ่า
อ่าติดโทนแดงมาเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดถ่ายผิวก็จะแบบอาจจะมีแก้มดงแก้มแดงหน่อย
อืมแล้วมันเฟกหรือเปล่ามาเติมสีแดง้สีอะไรมันเฟกไหมอ่ะ
อืม โอ ไม่ไม่ได้อะไรขนาดนั้นมันก็เป็นโทนสีที่คนใช้ซัมซุงก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว
อ่า
เออนะ
อ่า
ไม่บิวตง beauty ใช่ไหมคุณจะมาแซวเรื่อง beauty อะไรใช่ไหมหน้านวลๆใช่ไหม
<laughs> ใช่
ช่วงหลังนี่บอกเลยซัมซุงก็เลือกปรับมาแนวธรรมชาติแล้ว
เราไม่
เดินทางสายกลาง
ไม่ใช่เป็นแบบว่าตาแบบเหมือนเหมือนดาราโจอิน
อ่ะไม่มีแล้วไม่มีแบบที่ว่าแบบหน้าเนียนขาวเด้งไม่มีแล้วตอนนี้เออถ่ายมาหน้าธรรมชาติแบบนี้แหละเหมือนกัน
ไม่เวอร์ไม่เวอร์ อ๋อ ครับผมแต่ไม่ธรรมชาติเท่ากล้องผมหรอกจริงๆหน้าตาแบบอืม
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ธรรมชาติสร้างมา
สร้างมาแบบนี้นะฮะรูต่างๆเนี่ยเห็นหมดนะครับมันจะขุดขึ้นมานิดนึง
อืมคือจะมาขิงรวมขนกันใช่ป่ะถ้าอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ใช่ครับมันเรียวกว่าผมเรียวกว่าผมจะบอกแบบนี้
อืมเน้นความจริง
กล้องหน้าเอาจริงๆผมลองแล้วนะของ iPhone เนี่ย ผมค่อนข้างชอบนะมันมันจะมีความแบบว่าคมดูเรียวมากๆไม่ไม่มีเบลอไม่มีอะไรนะครับ
อื มอืมอืมอืม
ของ Samsung นี่ผมไปจับมาแล้วเฮ้ยมันมีบางมุมสีมันแบบมันยังไม่ใช่มันเหลืองยังไม่ค่อยถูกใจผม
คนละสไตล์เขาเรียกว่าเป็น signature ของกล้องแต่ละค่ายอ่ะแล้วมาคู่กันคนละรูปคนละรูปเนี่ยนี่
เอามามามา อันไหนดูฮะ
เออเห็นไหม
ของ iPhone เนี่ยมันจะมีความแบบว่าพยายามดึงให้แสงเท่ากันทั่วภาพ
ใช่นะครับ เห็นภาพนี้แล้วเทียบกันเนี่ยแต่ต้องมีการถามแล้วว่าเฮ้ยคุณตรวจสุขภาพตอนไหน
ทำไมอ่ะ
เผื่อต้องลองไปเช็คตรงเช็คตับกันดูบ้าง
โอ้ โหเกินไป มันไม่ได้เหลืองขนาดนั้น แต่อันนี้พี่พัดไปดื่มมาหรือเปล่าฮะเนี่ย
แต่โอ้มันก็ไม่แดงเบอร์นั้นไหม
หน้าหน้าแบบมีมีเป็นริ้วแดง
เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของสีผิวอมชมพ
ๆอมชูมพูเหรอ
เออนะ
อ๋อครับแต่เอาจริงๆแล้วแต่คนจะชอบด้วย
อืม
โทนสองกล้องหน้าเนี้ยไม่ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนสองค่ายนี้ยังไงก็บอกว่า
ต่างมาก
เราเทียบกันมาหลายรุ่นแล้วมันก็จะแยกออกได้ง่ายๆเลยถ้าเกิดเราภาพมาคู่กันอ่ะ
อืม
เรื่องโทนสีภาพนี่ต่างกันชัดเจน
อืมครับ
นะฮะ แล้วไงแสงน้องแสงน้อยอ่ะเป็นไงบ้าง
แสงน้อยเอามาดูฮะ
นี
อันนี้น้อยระดับหนึ่งนะครับตอนที่เป็นรูปคนนั่งอยู่บนโต๊ะในร้านอาหารนะครับ
่ อืม
ของ iPhone เห็นไหม
อืม
สีเหลืองฮะภาพโทนนี้นะครับส่วนของ Samsung คือ
แดงๆม่วงๆนะไฟไม่ติดม่วงๆมานิดนึงใช่ไหม
แดงม่วงใช่จะดึงให้ออกขาวไปเลยนะครับหรือถ้าไปดูอาหารบ้าง
อ่าใช่ อืม
ของ Samsung ดึง
ใช่
ส่วนที่สว่าง
กุ้งคือดูดีเลยใช่ไหม
คือเด้งใช่ไหม
กุ้งเด้งกุ้งเด้ง
กุ้งเด้งนะครับดูดูหอยบ้าง
แต่นี้ถ้ามันดู หอยมันดูแบบ แต่มันแอบผมมันแต่แอบแอบมืดไปนิดนึง
สลด <laughs> มันสลด
แอบมืดไปด้วย
สลดนิดนึงนะครับ
เออ
หอยมีความสลดบ้างนะครับอันนี้เป็นแบบว่ารูปถ่ายในร้านอาหาร
อืมอืมอืม คือที่ผมรู้สึกแปลกๆก็คือนี่แหละไอ้ตัวเบสซุปเขาอะ
ครับ
ที่เป็นครีมครีมอะ
อ่า
อันนี้มันดู
คือ
ให้มันพอมันเหลืองมันก็เลยดูติดเขียวมากๆดูดิ
จริง
อืม
จริงๆวันนั้นซุปเป็นสีเทาเป็นแบบ
เออเออมันควรจะเทาๆประมาณนึงไหม
มันเป็นซุปทัฟเฟิลครับ
อ่าอ่าอ่า
นะฮะส่วนอันเนี้ยกลายเป็นซุปผัก
ซุปผัก
<laughs> กลายเป็นซุปผักกลายเป็นสีเขียวนะครับ
เออ
เออ
มันไม่ใช่ซุปเห็ดแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีรูปที่เราถ่ายในออฟฟิศนะครับที่เป็นนี่
อืม อันนี้คือกล้องหน้าหรือกล้องหลัง
อันนี้คือกล้องหลังครับทุกคน
เฮ้ย
นี่คือรูปที่ผม
มัน iPhone มี night mode มาสักพักหนึ่งแล้วนะทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ยิ้มอยู่อย่างนี้นะฮะ คือเซ็นเซอร์
ผมต้องเอากล้อง iPhone สิบหก มาไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่ครับ
น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ของรุ่นก่อนๆใช่ปะ
ก่อนๆก็ดูจากภาพแล้วไปหลายรุ่นอยู่
อ่ะ
<laughs> พี่พัดเห็นแล้วพี่ว่ายังไงบ้างฮะ
นึกว่ามันจะจัดการน้อยได้ดีกว่านี้กับความสว่างภาพน่าจะได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับแอบรู้สึกว่าเออมันดูมืดกว่าที่คิดไว้
อืม ครับ มืดแล้วก็มี noise นะครับ คือรายละเอียดภาพ
อืม
<laughs> ค่อนข้างหายไปนะฮะ เมื่อเทียบกับแบบเออกล้องที่รุ่นใหม่ตอนนี้
อืม เออนั่นน่ะดิอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้วิดีโอ
วิดีโอแสงน้อย
แสงน้อยครับ
โอ้เออ โอเค
<laughs> มา มาเทียบงี้
เห็นได้เห็นได้
ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไง
คือบอกตามตรงว่ามีน้อยทั้งคู่
มีน้อยทั้งคู่ถูกต้อง
แต่ ความชัดเจนก็คือนั่นแหละ สิบหก อี ค่อนข้างจะชัดเจนกว่า
ครับ และยิ่งตอนผมเอาปิดแสงไปสวิตช์หนึ่ง
เอาหรอมีปิดด้วย
ผมปิดไปสวิตช์หนึ่งเนี่ย แสงหายไปอีก
อืม
iPhone
มันเหมือนกับปิดไฟมืดเลยปะ
ใช่
อันนี้คือเหมือนออฟฟิศมืดแล้วนะ
ใช่ครับ ตอนนี้คือในห้องที่แบบปิดมืดมาของ
คือ
Samsung เนี่ย มันยังดึงรายละเอียด ยังแบบ เอ้ย เหมือนมีแสงฉายมาอยู่บ้าง
เออเออยังคือยังพอมีแสงให้เก็บได้บ้างหลักๆก็เป็นเรื่องของตัวน่าจะเป็นเรื่องของเลนส์กับตัวเซ็นเซอร์นี่แหละที่อาจจะรับแสงได้ไม่พอมันก็เลยดูมืดเบอร์นี้ไปเลย
ของ iPhone มืด ครับ ใช่
นะนะ
วิดีโอทั่วไป
อ๋อโอเค
โดยรวมถ้าถ่ายออกมาแล้วแบบเนื้อของไฟล์ แล้วก็เวลาการเอาไปใช้ต่อ
อืม
เอาอัปโหลดที่ต่างๆ
อ่า
อะไรเงี้ย bitrate มันสูง
เออโฟกงโฟกัสอย่างนี้ใช่ไหม
โฟกัสก็ดีครับ
เออเอ้ยเดี๋ยวมาลองเทียบผมว่าผมว่าผมก็ไม่แพ้เนี่ย
อ่า
ที่ลองไปถ่ายนะจมนีปุ๊บปั๊บเราเข้าออกเข้าออกนะเฮ้ยโฟกัสเร็วพอกัน
ครับ เร็วพอกันด้วย
โฟกัสเร็วพอกันนะครับ
อ่า
ดูความคมตัวไฟล์ดิไฟล์คมไหม
เออ แมวก่อน
นี่ผมว่าดูจากหน้าจอนี่ความคมก็พอได้อยู่นี่นี่อ่ะเทียบเทียบเทียบนี่นี่ iPhone ก็
ใช่เฮ้ยดูตรง
ยังยังมีรายละเอียด
หนวดแมวของผม เป็นเส้นแบบคมมากนะครับชัดมาก
อืม
เนี่ยมันเห็นเป็นเส้นชัดกว่า
อย่าอย่าผมว่าเอออ่ะ
เฮ้ย ดีกว่าจริงๆ
อาจจะมี
ดีกว่า ดีกว่านะฮะ
อ่ามี detail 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 นิดนึงนิดนึงตรงนี้คือการว่างานวิดีโอ สภาพแสงปกติยังทำได้ดีอยู่ไม่ไม่เสียชื่อ
อืม
iPhone
ใช่ iPhone ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมาแล้วโดนด้อยกว่านะครับ ไม่นะ ไม่นะ โนหนึ่ง
อ่ะแล้วกันสั่นน่ะ
กันสั่นมาฮะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ผมถือคู่กันแล้ววิ่งในสวน
คุณแอบแกล้งผมเปล่าแบบเอามือเขย่าเขย่าเปล่า
<laughs> ก็คือมือนึงนิ่งอีกมือนึง
เออผมมาคุณแกล้งผมเปล่า
ไม่ ไม่ใช่ผมไปปกติเลยนะครับ
อะไรอะไรอ่ะเฮ้ย
ผม ผม
ตะกี้ภาพคุณผมผมให้คุณนะตัวเนื้อไฟล์อ่ะ
ครับ
แต่อันนี้ผมรู้สึกว่ามันเสียเกียรติ iPhone นิดนึงกันนะ
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันยึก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 อย่างนี้เลยอ่ะ
ก็อย่าวิ่ง ถ่ายดีๆถ่ายถ่ายแบบสวยๆหน่อย
เฮ้ย อ๋อเดินเดินถ่ายได้อยู่
เออคุณจะเป็นอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ทำไม
อ๋อโอเคอย่าโยกเยอะอย่าโยกเยอะนะ
อย่าโยกเยอะฮะ
อันนี้คือทั้งเรื่องของภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอของตัว เอส ยี่สิบสี่ FE นะครับเทียบกับ
ครับ
Samsung
คือถ้ากล้องสองรุ่นนี้เป็นตอนแสงปกติธรรมดาทั่วไปจะไม่เห็นความแตกต่างเยอะ
อืมจะต่างไม่เยอะขนาดนี้นะครับ
มันก็จะเออเป็นภาพที่โอเครับได้ทั้งคู่นะครับแต่เมื่อไรที่อยู่ในห้องมืด
อืม
หรือพระอาทิตย์ล่วงลงลับฟ้าไปเมื่อไหร่นะครับ
อืม
ผมเกรงว่า iPhone รุ่นนี้อาจจะทำให้ขัดใจบ้างเล็กน้อย
อืม
อืม
นะฮะเป็นเรื่องของตัวกล้องเนาะอันนี้
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรฮะ
คือถ้าไม่พูดอันนี้ผมว่าแฟนของ Apple อาจจะโกรธ
โกนเลยเหรอ
เพราะมันเป็นจุดที่ทางฝั่งของทีมคุกเขาตั้งใจเลยว่า iPhone 16e เนี่ยออกมาเพื่อตอบโจทย์กับคนที่อยากใช้ Apple Intelligence
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เออเขาชูเลยว่าที่เลือกออกเป็น 16e ไม่ได้เป็น เอส อี รุ่นที่สี่ รุ่นที่ห้าเนี่ย
ครับ
เพราะนี่แหละ Apple Intelligence มันคือ keyword ของเขา
คือคุณต้องมีแล้วในยุคนี้ปีนี้มือถือต้องรองรับ
ถูก
เอ ไอ ครับ
อ่า
ก็ดีมากที่เขาอัปเดตตัวนี้มาทำให้เราได้ใช้ Apple Intelligence แล้ว
อ้าวเฮ้ยนี่มันเป็นเมนูไทยแล้วแปลว่าภาษาไทย
พร้อมใช้
พร้อมพร้อมใช้
ไม่ พร้อมใช้เฉยๆ แค่แค่ฟีเจอร์ เอ ไอ แต่งภาพลบลบของ
มันมันมันมาแค่นั้นเองเหรอ
มันแค่รูปนี่ พวกพูดคุยสรุปแล้วก็อะไรต่างๆนะครับ ที่ที่เขาพูดมาเยอะมากอะที่มีการไปโคกับแอปอีเมลหรือว่าตัวอะไรพวกนี้
อ๋อยังยังยังข้ามไม่ได้ด้วย
พวก tools เกี่ยวกับภาษา
อ๋ออ่ะแล้วถามตอบกับ
ไม่มี
Siri ก็ยังไม่มา
Siri มันก็ยังเหมือนเดิม
ก็ต้องไปใช้กับ ChatGPT
ครับนะครับแต่ว่าถ้าถ้าจะใช้
อ๋อเป็นแบบนั้นแทน
เอ ไอ ในเครื่องตอนนี้ก็คือเลือกรูปมา เนี่ยก็จะมีปุ่มยางลบนะฮะ ลบออกออกมานะครับ จะลบของก็วน
เออ
วงแบบนี้แล้วก็ลบออกไป
อืม
มันก็จะได้ภาพที่ เนียนๆฮะคมกริบนะครับผม
<laughs> เนียนๆเฮ้ยทำไมอันนี้ลบแล้วมันมีอะไรเติมเข้ามาให้คุณเนี่ย
คม คม คมคมกริบบางทีอาจจะมีความแบบว่าเป็นสีน้ำมันบ้างเป็นวุ้นบ้าง เข้าใจว่า เอ ไอ มันอยู่ในช่วงช่วงแบบว่า
เปลี่ยนภาพถ่ายเป็นภาพเพ้นท์
เป็นภาพ <laughs> มันทำได้เท่านี้เพราะว่า
อ๋อมันยังมาแค่นี้
เขาเป็น เอ ไอ แบบ on device
อ๋อพยายามชู on device เป็นหลัก
ของยี่ห้ออื่นของ Samsung เขายิงขึ้นคลาวด์
อ่ะมีสองส่วน
อ่า
เลือกเปิด on device ก็ได้แต่ก็จะเขาก็จะบอกเลยว่าถ้าเปิด
ครับเลือกได้
on device เนี่ยเรื่องของความถูกต้องความแม่นยำ
อ่า
ยังไงก็สู้ on cloud ไม่ได้
ไม่ได้
ก็เลือกเปิดได้
ใช่ครับ
ถ้าเป็นการลักษณะลบคนลบของแบบเนี้ย ก็เห็นว่าตอนที่มัน on device
อืม
ทำได้ประมาณนี้แต่เกิดว่า
ครับ
on cloud ก็จะลบออกมาได้เนียนแล้วก็เหมือนกับตอนที่เขาไป หาของมาเติมอ่ะ
อ่า
ส่วนที่มัน missing ไปอ่ะอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างจะแม่นยำและตรงมากกว่า
ครับ
ส่วนฝั่ง Samsung ก็จะมีในเรื่องของภาษา
อ่า
อ่า เรื่องของที่เปิดมาแล้วก็รองรับหลายๆภาษาเลย
อ๋อ
ล่าสุดตอนนี้ก็ไล่หมดแล้วพวกภาษาหลักๆที่ใช้กันในโลกปัจจุบัน
ครับ
จีน ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส เกาหลี อิตาลี สเปนไทย
โอ้ย โอ้ยไทยด้วย
เวียดนาม มาหมดแล้ว
ไทยด้วย อ๋อเหรอ
เออ แปลข้อความเขียนข้อความได้นะครับ
ครับ
ถอดคงถอดคำ
อืม
อ่า เอาจากเสียงมาเป็นข้อความอะไรพวกเนี้ย ก็ทำได้ไง
ใช้ใช้ได้หมดเลยเหรอ
ก็มันต้อง มันต้องใช้ได้แล้ว มันคือไอ้ยุคนี้แล้ว
อ้าวผมก็ยุคเดียวกันเพิ่งออกมา
ก็ภาษามีไหม
<laughs> ก็มีแต่ของภาษาอังกฤษ
อ้าวแล้วฝรั่งส่งฝรั่งเศส
เขาทยอยมาซื้อเผื่อ
อิตาลี
ซื้อเผื่ออนาคตเข้าใจไหมฮะ
อ๋อ โอเคไม่แต่อย่างนี้คือต้องรอภาษาไทย
เออ รอ
อีกนานเปล่าวะ
ไม่รู้ <laughs> ไม่มีบอกเลยไม่มีไทำลาย
เฮ้ยคุณคำนวณคร่าวๆได้ไหมคิดว่าประมาณกี่ปี
โอ้โห คือตอนนี้เขายังไม่เคยพูดคำว่าภาษาไทยเลยเอางี้ดีกว่าถ้า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้ Apple Intelligence นะครับกับ iPhone 16e นี่แหละเครื่องใหม่ๆเนี่ย
เออ ครับ
ต้องนึกแล้วแหละ
อืม
ว่ารอภาษาไทย
ครับ
สองหรือสามปี กับคุณลองเฮ้ยเรียนภาษาอังกฤษ
<laughs>
แล้วก็ใช้ลองไปดูว่าอันไหนจะได้ใช้เร็วกว่ากัน
อา
ดี่ไหมดีไหม
ก็ดีก็ดีเอาจริงๆแล้วมันเป็นการทำให้คนผลักดันตัวเองออกไปเรียนรู้ภาษา
เออ อืม เขาคิดไว้แล้ว
คิดไว้แล้วครับว่าแล้วก็โหลดเลย Duolingo ฮะเอามาฝึกภาษาอังกฤษฮะทุกวันนะครับไทยรอรอไปก่อนเนาะเออไม่ต้องรีบหรอก
เรียนภาษาอังกฤษ อืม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 
ลำโพงอ่ะอันนี้ยังไม่เคยวางเทียบกันเลยนะ
คุณเอาลำโพงตัวไหนมาใช้อีกเนี่ย
อะไร <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ลำโพงอะไรเพลงเดียวเท่านั้นอ่ะนี้
อืมหลักๆก็คือความดังผมว่าอันนี้ดังกว่าเล็กน้อย
อืม นิดนึงใช่
แต่ก็จะเป็นเรื่องของเสียงกลางกับเสียง
สูง
สูงที่มันชัดกว่าด้วย
ใช่ครับ
เมื่อเลยรู้สึกฟังแล้วมันดูดังกว่านะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงมิติกับไอ้ส่วนของโซนเสียงเบสที่มันลงต่ำๆว่าตัวนี้มันมีพลังกว่า
อืม ใช่คือตรงตั้งแต่เบสลงมากลางแล้วก็มาเบสเนี่ยจะแบบเสียงจะกว้างกว่า
อืม อ่าใช่นะครับก็คือเหมือนกับว่า
จะกว้างกว่านะครับ
character ของลำโพงคนละแบบแหละ
อืม
นะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบ
ใช่แล้วคนชอบ
ส่วนที่คนถามว่าความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เนี่ยมันจะพอใช้งานหรือเปล่านะครับเราก็เลยติดตั้ง สาม เกมยอดฮิตนะครับ อาร์ โอ วี Call of Duty และก็แน่นอนครับ Genshin Impact พร้อมติดตั้งระบบ เอ ไอ ทั้งตัว Galaxy เอ ไอ แล้วก็ Apple Intelligence เข้าไปด้วยนะครับรวมกันเลย iPhone 16e จากความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เหลือ สิบสามจุดสี่แปด กิกะไบต์ครับส่วน Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE นะครับจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เหลือ สิบ กิกะไบต์ทั้งนี้นะครับอย่าลืมว่า Apple Intelligence ฟีเจอร์ยังมาไม่ครบและก็ยังมีแค่ส่วนขยายที่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นส่วนทางฝั่ง Samsung ครับฟีเจอร์ Galaxy เอ ไอ ก็มีเยอะกว่าและก็รองรับหลายภาษามากกว่าด้วย จัดให้แล้วนะครับ อย่างที่หลายคน request กันมาว่า เฮ้ย ราคานี้ต้องชนกันแล้วนะ
ถูกต้อง
คือเอาจริงเราคงจะไม่มาถึงขั้นที่บอกว่า เฮ้ย ถ้าคุณใช้ iPhone อยู่ คุณอยู่ใน
อืม
Eco ของ Apple ถึงเวลาราคา
เออ
สองหมื่น กว่าเนี่ย อย่า
เปลี่ยน
อย่าไปมองเลยคุณข้ามมา Samsung ดีกว่า คงไม่ใช่เบอร์นั้น
เออครับ
เออเพียงแต่จะบอกว่าในช่วงราคาประมาณนี้ สองหมื่น บาท
อืม
มันควรจะได้ดีกว่านี้หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าขนาด Samsung เองนะครับอ่ะด้วยความที่เป็นซีรีส์ของตระกูล
ครับ
flagship แม้จะเป็นตัวเล็กสุด
อืม
มันก็ยังได้มา สาม กล้อง
ครับ
ชิปเทียบเท่ากับพวกตระกูลเรือธงนะครับ ได้จอใหญ่
อืม
refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์คือเอาจริงโดยรวมแล้ว มันถือว่าเรียกว่าเป็น flagship ได้
ฮะ
ถูกไหม
ถูกต้อง
อยู่ในช่วงราคาที่เอ้ยกำเงิน สองหมื่น ไปซื้อแล้ว คุณไม่เสียดายเงินแน่นอน
อ่าอ่าอ่า
คุณได้ฟีเจอร์มาครบๆ เอ ไอ ก็มีให้ใช้งาน
ครับ
นะครับ ทั้งเรื่องของการลบของแต่งคนแต่งภาพ
ภาษา
ภาษาก็ได้
โอ้
รองรับภาษาไทย
โห
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดได้อัปเดตเป็น One ยู ไอ เจ็ด
อ่า
Android สิบห้า นะ
ครับ
คือตอนนั้น โอ้โห ยิ่งติดปีกเลย
โหติดปีกเลยเหรอ
สุดๆเลย เออ
อื
นะครับ
มส่วน iPhone 16e ไม่ต้องรอฮะ นี่เป็น iOS สิบแปด Apple Intelligence นะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีได้แค่ลบของในภาพนะครับแต่ว่ามี
เออ อืมภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษด้วยนะครับสำหรับคนใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็ไม่ติดอะไร
อืม อืม
นะฮะแล้วก็
นะครับ
สองหมื่น บาทเนี่ย คุณได้ชิปตัวล่าสุด ชิปที่เร็วแรงนะครับเทคโนโลยีใหม่นะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีตัดทอนไปเล็กน้อย แต่จากการเล่นเกมลอง test ดูแล้ว เฮ้ย มันยังใช้ได้ดีนะครับ รวดเร็ว โอเคเลย
อืม
เนาะ แบตอึดด้วยนะครับ กับตัวโมเด็มใหม่ของ
อืม
Apple เองไม่ได้มีปัญหา ใช้งานแล้วเทียบเท่ากับโมเด็มอื่นในตลาดนะครับอืม
อืม โอเคอ่ะ ฟันธงให้หน่อยครับ ถ้าเกิดว่าในช่วงราคาประมาณ สองหมื่น ต้นๆเนี่ย
ฮะ
คนใช้ Apple
ครับ
ต้องจัด iPhone แล้วไหม
จัด iPhone เลยฮะ
สิบหกอี ตัวนี้เลย
ไม่ครับ ไป สิบห้า <laughs> หรือไป สิบหก ธรรมดาก็ได้
เอาทำไม เพราะอะไรอ่ะ
iPhone สิบห้า ธรรมดาตอนนี้ สองหมื่นเก้าร้อย
เอาถูกกว่าตัวนี้ สองพัน
ใช่ ตัวนี้เปิดมา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ
อ๋อ โอเค โอเค เฮ้ย ก็เป็นช้อยที่ดี
แต่ว่าพอพอลดอะไรไปแล้วก็เท่าๆกัน ราคาเท่าๆกันนะครับถ้าไม่ติดว่ามันเป็นเลข
อืมอืมอืม
สิบห้า ดูเก่ากว่า
สองพัน บาท ให้เลือกระหว่างได้สองกล้อง
เออ
กับ MagSafe
ถูกต้อง
แต่คุณไม่ได้ เอ ไอ
กับตัวนี้ฮะ
เพิ่ม สองพัน บาท
เพิ่ม สองพัน บาทที่เหลือไม่ได้อะไรเลยฮะ แต่ได้
แต่ได้เอไอ
เอไอ
โอเค โอเค
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้นะฮะ
อ่ะ
หรืออีก ช้อยส์ หนึ่งอาจจะอัพเงินไปอีกนิดนึง
ยังอยากได้ เอ ไอ อยู่
ใช่ ได้ เอ ไอ นะครับเพิ่มเงินอีกนิดนึงก็ได้
อืม
iPhone สิบหก ตัวธรรมดาประมาณสองหก
ใช่ไหม
เท่านั้น
ตอนแรกที่เปิดมาจำได้ว่ามันต่างกันประมาณ เจ็ดพัน
ใช่ ต่างกันเยอะ
พอราคาปรับลงมาแล้วเหลือ สองหกเก้า ก็ต่างแค่ประมาณ
เออ
สี่พัน บาทเอง
ใช่
ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า iPhone 16e ตัวนี้ถึงเวลาแล้วเนี่ย จะถูกปรับราคาตามมาหรือเปล่า
เพราะว่าราคาตอนนี้ก็แรง เขาอาจจะเผื่อ เผื่อลดหรือเปล่า ตั้งมา
ตั้งเผื่อลดตั้งเผื่อใส่โค้ดนี้เหรอ
เออ ใส่โค้ด ใส่โค้ดได้ไง
เออ นะครับ แต่ที่ไม่ต้องรอใส่โค้ดครับ ตอนนี้ S สี่ FE อ่ะ ไปดูหน้าเว็บเลย
อืม
ลดทันที สามพัน บาท
ลดไปอีกเหรอ
มันก็เลยทำให้ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเหลือแค่มัน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย มั้ง
โห
และตัว สองห้าหกอ่ะมันแค่มัน สองหมื่น เองกล้องครบมี เอ ไอ
เออ
วัน ยู ไอ เจ็ดกำลังจะมา
ใช้ได้ทุกอย่างเลย
นะครับอ่านี่ก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับที่หลายคน request กันมาระหว่าง
iPhone 16e ครับ
กับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE นะครับ
ดูแล้วน่าจะได้คำตอบกันนะครับ <laughs> ว่าเลี้ยวไปร้านไหนดีเวลาไปห้างนะฮะ
เออนะครับถึงเวลาก็ไปเลือกซื้อกันดูนะครับผมอ่ะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมี request อยากจะชมให้รุ่นไหนมาเปรียบเทียบกันอีกก็
ครับ
ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ
สำหรับรอบนี้ครับผมหวายครับ
ผมพัดนะครับผม
ลาไปก่อนนะครับ
ได้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม
สวัสดีครับ
คุณเก็บใส่กล่องเลยเหรอ
เอาไปเตรียมเอาไป
โอ้